สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอข่าวที่ 71 ธกส.จับมือกทม.ร่วมปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียว เฉลิมพระเกียรติพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ธกส.จับมือกรุงเทพมหานคร หนุนคนเมืองปลูกต้นไม้เทิดพระเกียรติ 90 พรรษา พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว และลดผลกระทบจากปัญหามลพิษในเมืองหลวง จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ในสวนรถไฟ พร้อมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ และกิจกรรมการกุศลจ้างวานค่า เพราะรวมถึงให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาในเขตกรุงเทพมหานคร แจกจ่ายกล้าพันธุ์ไม้มีค่าฟรี ให้กับประชาชนที่สนใจร่วมปลูกต้นไม้กว่า 1,000 ต้น วันนี้หมายถึงวันที่ 20 สิงหาคม 2565 ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ร่วมกับกรุงเทพมหานครหรือกทม.จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียว
ได้มาแล้
และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา
ร่วม กัน เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
เพื่อวันหนึ่งจะบัง
พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ลมหนา และคอยเป็นร่มเงา
เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา
ปลูกไว้เพื่อพวกเรา
พร้อมร่วมกิจกรรม
ทุกๆคน
BAAC Fish and Firm
พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำลดลงไป
เดินวิ่งเพื่อสุขภาพและกิจกรรมบริจาค เพื่อการกุศลในโครงการจ้างวานค่า
เพื่อจะผลิดอกใบ
ให้กับมูลนิธิกระจกเงา
ออกผล
โดยมีนายชัชชาติสิทธิพันธ์
ให้เราทุกๆคน
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นายธนรัตน์งามวลัยรัตน์
เติบโตอย่างร่มเย็น ในบ้านเรา
ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร คณะผู้บริหารพนักงานในพื้นที่และประชาชนทั่วไป
ผ่านมาแล้วตั้งหลายปี
เข้าร่วมกิจกรรม
ต้นไม้นั้นสูงใหญ่
ณสวน วชิระเบญจทัศ
ลมแรงเท่าไร
วงเล็บสวนรถไฟ เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร
ก็บรรเทา
นายธนรัตน์งามวลัยรัตน์ผู้จัดการ
ออกผลได้เก็บกิน
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.กล่าวว่า
แตกใบเพื่อให้ร่ม เงา
เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึก
คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวัน
ในพระมหากรุณาธิคุณ
อยู่ต่อไป
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
จนวัน
90 พรรษา
ใต้เงาแห่งต้นไม้
ธกส.
ต้นใหญ่
ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสานต่อพระราชปณิธาน
ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย
โดยการน้อมนำหลักปรัชญา ของเศรษฐกิจพอเพียง และแนวพระราชดำริ
แผ่นดินยังกว้างไกล
ปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง
แต่เหมือนว่าหัวใจ
มาใช้เป็นหลักในการดำเนินงาน
ก็กว้างกว่า
เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมในการดูแลรักษา
ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่
ไม้ อนุรักษ์ดินและน้ำให้อุดมสมบูรณ์ ภายใต้หลักการพัฒนาที่ยั่งยืน
และยังอยู่เพื่อคอยรักษา
Sustainable Development Goals
จะรวมใจเข้ามา
SDGs โดยมีเป้าหมายในปี 2565 เพิ่มไม้มีค่าในประเทศอีก
จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ
129,000 ต้น พร้อมการจัดกิจกรรมรณรงค์และปลูกต้นไม้
จากวันนี้สัก
ร่วมกับประชาชนในพื้นที่
ต้นไม้ที่พ่อปลูก
ณสาขาของ ธกส.ทั่วประเทศ
ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่
สำหรับการจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ เพิ่มพื้นที่สีเขียว เพื่อให้เป็นปอดของคนกรุงเทพ
สืบสานและติดตาม
ในวันนี้ธกส.ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง
จากรอยที่พ่อตั้งใจ
จากนายชัชชาติ สิทธิพันธุ์
เมื่อเราจะเทไป
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครรวมถึงเขตต่างๆในการร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้
ให้ต้นไม้คงคอยอย่างงดง
โดยธกส.ได้จัดเตรียมพันธุ์กล้าไม้มีค่า ไม่ว่าจะเป็น ชมพู่พันทิพย์ เหลืองปรียาธร ประดู่ตะแบก สเหลาอินทินิน
จากวันนี้สัก
และยางนา จากชุมชนธนาคารต้นไม้
ไม้ที่
มามอบให้กับเขตต่างๆ
ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่
จำนวนกว่า 1,900 ต้น และยังจัดเตรียมกล้าไม้ไว้ที่ธกส.สาขา
สืบสานและติดตาม
ในกรุงเทพ เพื่อมอบให้ประชาชนที่สนใจ
จากรอยที่พ่อตั้งใจ
นำไปปลูก
เมื่อเราจะเท
อีกกว่า 1,000 ต้น
ไป จากหัวใจ
ทั้งนี้ธกส.ได้สนับสนุนให้เกษตรกร และประชาชนปลูกต้นไม้ในเขตพื้นที่ของตนเอง
เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม
รวมถึงพื้นที่ของชุมชน
้คงคอยอย่างงดงาม
ในรูปแบบธนาคารต้นไม้ และมีการยกระดับไปสู่ชุมชนไม้มีค่า เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับที่ดิน โดยสามารถนำต้นไม้มาคำนวณเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน รวมถึงการประเมินการกักเก็บคาร์บอน เครดิต เพื่อเป็นรายได้ให้กับชุมชน ปัจจุบันธกส.ได้สนับสนุนการปลูกต้นไม้ เพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าไปแล้วกว่า 12 ล้านต้น นอกจากการรณรงค์ปลูกต้นไม้ทั่วทั้งประเทศ ธกส.ยังจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพให้กับบุคลากร บุคคลในครอบครัวรวมถึงลูกค้าธกส.ให้ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องผ่านกิจกรรม BAC Fit and Firm พร้อมวางเป้าหมายเชิญชวนประชาชนทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ร่วมออกกำลังกายเพื่อสร้างเสริมสุขภาพ กายและใจที่เข้มแข็ง รวมถึงร่วมกับกรุงเทพมหานครจัดกิจกรรมบริจาคเพื่อการกุศล ในโครงการจ้างวานค่า ให้กับมูลนิธิกระจกเงา เพื่อสนับสนุนคนไร้บ้านให้ประกอบอาชีพสุจริต สร้างรายได้และช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้เติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป
ต้นไม้ ก็บรรเทา
ด้วยรักและผูกพัน จากธนาคาร
ออก
เพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธ.ก.ส.
แตกใบเพื่อให้ร่ม
หรือ BAC Go to the future with together
คอยดู
ก้าวไปสู่อนาคตร่วมกัน
ให้เรา
กับ BAC อย่างยั่งยืน
ต่อไป จนวันนี้ ให้ต้นไม้ ต้นใหญ่ จงได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดิน ยังกว้างไกล แต่เมื่อหัวใจ พ่อกว้างกว่า ลูกที่เติบโตนี้นั้น แม่ยังอยู่เพื่อคอยรักษา จากดวงใจของ จะมีที่สัญญา ในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ทั้งสวยทั้งงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ทั้งสวยทั้งงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ เมื่อเราจะเทไป จากหัวใจ
เกษตรกรลืมตาตื่น ร่วมคงยกระดับคุณภาพ สู่ชีวิตเกษตร